สวัสดีค่ะ พบกับสาวบ้านโนน กับช่องสาวบ้านโนน Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ให้ด้วยนะคะ การคลังเล็งแจกเกษตรกรหลังละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้ เก้า ล้านครัวเรือน โดยไม่ต้องลงทะเบียน สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น ต้องไม่ซ้ำซ้อนกับอาชีพอิสระที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ผ่านการลงทะเบียนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เพราะในหลักการกระทรวงการคลังไม่ต้องการให้มาตรการช่วยเหลือซ้ำซ้อนกัน เพราะต้องการกระจายการช่วยเหลือไปให้ถึงจำนวนคนให้ได้มากที่สุด นายอภิรมย์กล่าวว่า สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจะครอบคลุมทั้งหมด ทั้งชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ประมง และปศุสัตว์ ที่มีการลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประมาณ เก้า ล้านครัวเรือน โดยไม่จำเป็นต้องมาลงทะเบียนใหม่ เพราะกระทรวงเกษตรขึ้นทะเบียนไว้หมดแล้วกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับหลักการช่วยเหลือนั้นจะได้รับเงินครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะเป็นมาตรการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบ และเกษตรกรแต่ละผลผลิต เช่นข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง ก็มีมาตรการช่วยเหลือโดยเฉพาะอยู่แล้ว เช่นมาตรการประกันรายได้ ซึ่งเงินช่วยเหลือทั้งหมดจะอยู่ในวงเงิน หกแสนล้านบาท ตามกรอบพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท สำหรับวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์การปรับปรุงทะเบียนเกษตร ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บแล้วให้กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดคำว่าตรวจสอบ หากเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้ว จะขึ้นชื่อและข้อมูลการลงทะเบียนเอาไว้ กลุ่มนี้ล่ะค่ะ จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หากขึ้นว่าไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน แสดงว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเอาไว้ จึงอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือเกษตรกรในครั้งนี้ หรือสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ภายหลังหลังจากภาครัฐประกาศอีกที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ